กินนีมอมบาซ่าครับ ตอนนี้เมล็ดเหลือน้อยแล้วนะครับ รีบๆด่วนเลยสำหรับของเรานะครับ วันนี้พามาดูหญ้ากินนีมอมบาซ่านะครับ หลายคนบอกว่าหญ้ากินนีมอมบาซ่า นานๆไปแล้วจะแข็งนะครับ ส่วนหนึ่งก็ อาจจะถูกนะครับ แต่ว่าหญ้ากินนีมอมบาซ่านะครับ ถ้าตัดในถูกช่วง ถูกวันเวลา หรืออายุของต้นหญ้าก็ยังถือว่าอ่อนนะครับ เหมือนต้นนี้นะครับ ถ้าตัดในช่วง ที่ต้นยังไม่ได้แก่มากนะครับ อันนี้อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงกำลังพอดี ต้นยังไม่ได้ขึ้นลำนะครับ ลักษณะแบบนี้จะพอดีนะครับ เราควรตัดหญ้ากินนีประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับ หญ้ากินนีมอมบาซ่าถ้าอายุมากกว่า สี่สิบห้า วันหรือ ห้าสิบ วันนี้ แน่นอนครับแข็งแน่นอนครับ ก็จะได้เยื่อใยมากกว่า ในช่วง สามสิบ วันจะพอดีนะครับ ลักษณะของหญ้ากินีมอมบาซ่าก็จะตั้งตรงก่อนนะครับ แล้วใบก็ค่อย หย่อนลงอย่างนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับหญ้ากินนีมอมบาซ่า ควรตัดให้ถูกช่วงเวลาหรืออายุนะครับ แนะนำที่ อายุประมาณ สามสิบ วันนะครับ ที่ต้นยังไม่ขึ้นลำหรือแก่มากเกินไป